ลงสนามเลย
เอา นี่นะครับ กำลังวอร์มนะครับรอบสองนะฮะหนองแสงเจอหนองยางนะฮะโอ้คู่นี้ มันแน่ๆครับ ดูกองเชียร์นะมีแต่สาวสาว สาวสาวเหลือน้อยนะฮะ <laughs> โอ้ยายก็มานะครับโอ้กองเชียร์หนาแน่นมาก FC เหี่ยวไม่ยอมว่ามาวิ่งเลยนะ โอ้นี่ครับกองเชียร์หนองแสงนะฮะนี่นักกีฬาโอ้วันนี้ฝันดีไหมเนาะ กองเชียร์ฝันดีไหมกองเชียร์ โอ้ดีนะครับนักกีฬาหนองแสนะครับกำลังจะลงสนามแล้วนะฮะ มาร่วมด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ อันนี้กำลังจะลงครึ่งแรกนะฮะพอดีเป็นการวอร์มนักกีฬาก่อนนะครับ โอ้นักกีฬาวิ่งฟิตเปี้ยเลย นัดแรกชนะมาแล้ว 2-0 นะครับ นัดนี้โอ้โหรับรอง
วันนี้เอา 5-0 นัดนี้เอา 5-0
ไม่ต่ำกว่า2ลูกแน่นอนชนะนะฮะ นี่นะครับโอ้ทางนู้นหนองยางนะหนองยาง ก็เข้ารอบมาแล้ว อันนี้มารอบสองเนาะ เอาอ้อยลางานมาเลยเหรอโอ้ลางานมาเชียร์เลยนะครับสุดยอดเลย มีแต่ FC เลยครับ วันนี้ผู้สนับสนุนเต็มเลยนะ ผู้สนับสนุนจะเป็นทางการ นี่ นี่อบต.สกลให้เท่าไหร่เนี่ยอบต.นอนี่ อัดฉีด 2,000 นี่แน่นอนนะครับ อัดฉีด 2,000 แน่นอนถ้าชนะนะ อบต.จ่ายทุกแมตช์นะครับอบต.นอนะฮะ
อันนั้น
โอ้นี่พ่อนักกีฬาให้เท่าไหร่ดิ โอ้ยดีกล้องเลย โอ้กองเชียร์พร้อมครับกองเชียร์ โอ้กองเชียร์เพียบครับ โอ้นี่กับ ตันทีมมีคนนะโอ้นี่
จ๊ะเอ๋
วันนี้ลงไหมวันนี้ลงไหม อันนี้นี่ผู้สนับสนุนนะครับกับตันทีม อันนี้ให้เท่าไหร่นี่อัดฉีดนี่
ยังไงยัง
อ๋อต้องรอพ่อก่อนเนาะ
ต้องรอ
อ๋อพ่อว่าจะให้อยู่มั้ง
พ่อเป็นผู้ชายอยู่
พ่อให้ทุกนัดนั่นแหละ <laughs> โอ้นี่ เจมาเองแล้วครับสู้ๆครับชนะไหมยาย
ลูกชาย
ชนะแน่นอนโอ้ชนะครับวันนี้ อ๋อนี่ลูกชายที่ทำริ้ว อ๋อนี่ฮะ เด็กชายก๊อฟนะฮะ <laughs> ตัวเต็งนะครับตัวเต็งนะครับ ช่วย สู้ๆกันนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับอันนี้ FC ฮะวิ่งว่าว เช้ายังไม่เอาลงอีกครับวิ่งตั้งแต่เมื่อคืน เฮ้ยแล้วเกี่ยวว่าวได้คืนไหม เกี่ยวว่าวได้คืนไหม ว่าวไปเกี่ยวได้คืนไหม มันก็ลอยอยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวมันก็ตก เพราะลมหมดมันก็ตก นี่นะก็ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอย ชมคลิปหน้ากันนะครับสวัสดีครับ